ก็กลับมาแล้ว ก็วิ่งผ่านน้ำอยู่ตั้งหลายที่ ไม่เข้าใจทำไมต้องมากินตรงนี้ให้เห็นด้วยว่ามากินน้ำ วิ่งไปล่าจนตัวเปียกมา แต่ก็มากินน้ำให้เห็นว่ามากินน้ำนะ ไอ้ ไปไกลๆเลย ยังไม่อิ่ม ยังอีก ข้าจ้าเอ๊ะ ชาลี อีกก็อีกก็ อีซอ โอ้ย เฮ้ย 여기 와. 와. 와, 여기. 가. 여기. 저기, 저기. 헤. 와. 가요. 이거. 가. 예. ก็บางครั้งก็คุยรู้เรื่องในภาษาเกาหลี บางทีก็พูดไทย ฟังได้ ก็ไปอีก ตามหา ฟาน เป็นความสุข ไม่รู้สึกหนาวมั้ง ตั้งแต่อุณหภูมิติดลบ จนอุณหภูมิมายังไม่ถึง10องศามันก็ลงน้ำได้ตลอด ขนหนา ขนยังไม่หลุด ดูว่าไปอยู่เมืองไทยจะอยู่ได้ยังไง ร้อนขนาด 30 กว่าองศา เกาหลีก็จะมีช่วงร้อนเหมือนกัน แต่ชาลีเพิ่งจะขวบ 3-4 เดือน ตอนนั้นมาช่วงปีใหม่ ก็มาเจอหน้าร้อนอยู่ เกาหลีก็ร้อนแต่มันไม่นาน แต่ร้อนถ้าเท่ากับเมืองไทยแต่ว่าร้อนไม่นาน แต่เมืองไทยฤดูร้อนยาวนานมาก น้ำเป็นหลัก อยู่ใกล้น้ำ